โอ๊ย สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาไล่แบบว่าไม่ได้มีปี่มีขลุ่ยให้ใครรู้อีกแล้วนะคะ วันนี้ เดี๋ยว รอคนเข้ามาก่อนนะคะ ดูวิวข้างหลังไปก่อนนะคะ ทุกคน นุชจะรอคนเข้ามาก่อน เดี๋ยวนุชค่อยคุยนะคะ ทักทาย เพราะว่าวันนุวันนี้นุชไม่ได้มา ไม่ได้บอก โอ๊ย โอ๊ย คันตา ไม่ได้บอกใครเลยนะคะว่านุชจะมาไลฟ์แล้วเนี่ย เลิกงานแล้วค่ะ ตอนนี้กำลังจะเดินไปยิมคือเก่านะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ทักทายกันได้นะคะ วันนี้นุชจะมาแป๊บเดียวนะคะ ไม่มานานนะคะ ทุกคน ขนตาแทงตา ขนตาแทงตาทุกคน ขอเวลาแป๊บหนึ่ง ใครเข้ามาแล้วทักทายได้นะคะ วันนี้นุชจะมาแป๊บเดียวนะคะ นุชจะมาไม่นานนะคะ เพราะว่านุชจะมาบอกทุกคนนะคะ เดี๋ยวรอให้คนเข้ามากันเยอะๆก่อนตอนนี้นะคะ ยืนดูใบไม้เปลี่ยนสีไปก่อนนะคะ ทุกคนจ๋า สวัสดีค่ะ พี่สุพันธ์นี สวัสดีค่ะพี่นิ่ม สวัสดีค่ะพี่จิตรา สวัสดีค่ะ หนาวบ่จ๊ะ หนาวจ้ะดูเสือนุชนะคะ แต่ว่าพอดีนะคะวันนี้มีแดดค่ะทุกคน วันนี้มีแดดนะคะ ก็เลยอุ่นมานิดนึงค่ะ ตอนนี้นะคะนุชกำลังจะไปยิมนะคะ ตอนนี้นุชกำลังจะไปยิมนะคะ นุชยืนรอเจอรี่นะคะ ทุกคนจ๋า รอเจอรี่ เจอรี่จะมาถึงอีกประมาณสักสิบห้านาทีมั้ง นุชก็เลยว่ามาไล่ อ่า เอ่อ มาไล่กับทุกคนก่อนนะคะ ถ้าใครเข้ามาแล้วนะคะ ทักทายกันมาได้นะคะ ทุกคนจ๋า ภาพชัดไหม เสียงชัดไหมเอ่ย ภาพชัดหรือเปล่าคะ เดี๋ยวให้ดูใบไม้เปลี่ยนสีก่อนจากแป๊บหนึ่ง ดูใบไม้เปลี่ยนสีไปก่อนนะคะ ชัดค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่ อันนี้สีจริงๆอะสีสวยกว่าในกล้องอีกนะคะ เพราะว่านุชใช้กล้องหน้านะคะ กล้องหน้ามันก็เลยไม่ค่อยชัดเนาะทุกคนเนาะ แต่กล้องหลังถ้าถ่ายกับกล้องหลังมันจะชัดมากเลยค่ะ ตอนนี้กี่โมงคะน้อง ตอนนี้ที่สวีเดนแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวนุชขอดูจอก่อน สามโมงสี่สิบสามค่ะ บ่ายสามโมงสี่สิบสามค่ะ <laughs> เดี๋ยวรอให้คนเข้ามาเยอะๆก่อนนะคะ โอเคนะคะ อ่า นุชจะมาบอกทุกคนนะคะว่า อ่า ใครนะคะ ถ้าอยากได้ของที่ระลึกวันแต่งงานของนุชนะคะ อย่าลืมไปลงชื่อนะคะ นุชจะเขียนชื่อเฉพาะคนที่ไปเขียน ชื่อลงชื่อแล้วก็เม่นใต้โพสต์ที่นุชโพสต์ไว้เท่านั้นนะคะ ถ้าใครไม่ได้ไปเขียนชื่อหรือว่าไม่ได้ไปเม่นนะคะ ใต้โพสต์ที่นุชโพสต์ไว้ว่าจะแจกของที่ระลึก ห้าสิบชิ้นนะคะ นุชก็จะไม่ได้เขียนชื่อมาจับฉลากนะคะ นุชจะให้เฉพาะคนที่ไปเขียนไว้เม่นใต้เม่น อ่า โพสต์ที่นุชบอกว่านุชจะแจกของที่ระลึกเท่านั้นนะคะ เพราะว่านะคะนุชก็จะให้ทุกคนไม่ได้นะคะ เพราะว่า เอ่อ มันจะไม่ทั่วถึงกันนะคะ นุชก็เลยขออนุญาตนะคะ อ่า จับฉลากนะคะ ทุกคนเลือกจับฉลากสำหรับคนที่อยากได้เนาะ ถ้าใครที่อยากได้ของที่ระลึกนะคะ ที่นุชจะทำให้กับเจอรี่นะคะ เป็นแบบของที่ระลึกให้ให้ทุกคนแหละเนาะ ประมาณห้าสิบชิ้นนะคะ ห้าสิบชิ้น อันนี้ อันนี้เป็นของที่ระลึก เอ่อ สำหรับงานแต่งงานของนุชนะคะ ไม่เกี่ยวกับที่นุชจะให้ อ่า ครบ สองหมื่นซับนะคะ อันนั้นก็ต่างหากนะคะ เดี๋ยวนุชจะมาบอกอีกทีนะ ตอนนี้นุชกำลังเดินไปยิมนะคะทุกคน สบายดีจ้า ยายตามอยู่เด้อจ้า สวัสดีค่ะคุณยาย สวัสดีค่ะคุณยาย อมรรัตน์ สวัสดีค่ะ โอ้ยโอ้ย ออกไปลงชื่อก่อนเด้อ <laughs> ไม่ทัน <laughs> วันนี้ยังทันอยู่นะคะ ถ้าโพสต์นั้นลงไปข้างล่างแล้ว แล้วหายไปแล้วก็จะไม่ทันนะคะ ลงในไลฟ์สดนี้ได้ไหม ไม่ได้ค่ะ นุชไม่ได้ นุชไม่ นุชไม่ได้มาก๊อป อ่า หรือว่าไม่ได้มาเขาเรียกว่าอะไร ไม่ได้มา capture ไลฟ์สดนะคะ เพราะว่านุชเนี่ย <coughs> จะยังให้เวลาอยู่นะคะ หลายวันอยู่ นุชก็เลยไปเขียนไว้ที่โพสต์นะคะ โอ้ยเจอรี่ชอบโทรมาตอนไลฟ์สดตลอดเลยอะ เจอรี่โทรมาอีกแหละ ไม่รับหรอกเจอรี่ เดี๋ยวเธอมาถึง เดี๋ยวมาถึง เดี๋ยวก็มาเจอกันเองนะยิมตอนนี้นุชนั่งอยู่นะ อยู่ที่จิมนะคะ ทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้ไปลงชื่อในโพสต์นะคะ โพสต์สัตว์ เอ่อ โพสต์เขาเรียกว่าอะไรนะ โพสต์ชุมชนใช่ไหมคะ โพสต์ชุมชนของ เอ่อ ช่อง YouTube นะคะ ของนุชอะ ที่นุชเขียนว่านุชจะแจกนะคะ ของรางวัล ห้าสิบ ชิ้นนะคะ ไม่ใช่ของรางวัลสิ ของที่ระลึกนะคะ นุชพูดผิด ของที่ระลึก ของที่ระลึกที่นุชอยากให้เล็กๆน้อยๆนะคะ เป็นแทนน้ำใจของนุชกับเจอรี่ที่จะให้คนดูนะคะ ห้าสิบ ชิ้นนะคะ ถ้าใครอยากได้นะคะ ของที่ระลึก อ่า จากนุชกับเจอรี่นะคะ ก็ไปลงชื่อไว้ใต้โพสต์ ที่นุชบอกว่านุชจะ เอ่อ จับฉลากของที่ระลึกนะคะ ห้าสิบ ชิ้นนะคะ นุชก็จะเลือกเฉพาะชื่อของคนที่ ที่ ที่ไปเขียนลงไว้ในนั้นเท่านั้นนะคะ แล้วก็จะเอามาจับฉลากนะคะ หลังวันงานแต่งหนึ่งวันนะคะ แต่ว่าอันนี้ไม่เกี่ยวกับที่นุชจะให้รวมกับ สองหมื่น ที่นุชได้ครบ สองหมื่น ซับ ที่นุชเคยบอกว่านุชจะให้น้ำหอมนะคะ กับเสื้อนะคะ ไม่เกี่ยวกันนะคะ อันนั้นต่างหาก อันนั้นเป็นของขวัญที่นุชจะให้ต่างหากนะคะ ที่ครบ สองหมื่น ซับเนาะ เดี๋ยว เดี๋ยวอันนั้นนุชจะมาบอกอีกทีว่านุชจะ แจกตอนไหนก็คอย คอยดูไลฟ์สดนะคะทุกคน นุชก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะ วันนี้นุชก็จะมาไลฟ์สด เอ่อ ทักทายทุกคนแล้วก็บอก บอกเรื่องนี้นะคะ เผื่อใครพลาดไปนะ สำหรับใครที่ไม่ค่อยได้อ่านโพสต์ในชุมชนที่นุชโพสต์นะคะ อ่า ก็อาจจะพลาดไปนุชก็เลยมาไลฟ์สดเนาะ ยายฟ้าวไปลงก่อนเด้อนาง <chuckles> จ้า มันไม่ มันไม่ได้นุช นุชบอกไปแล้วนะคะ ว่ามันไม่ได้เป็นของแพง ไม่ได้เป็นของมีราคาอะไรมากมายนะคะ ทุกคน แต่ว่าก็นุชก็ตั้งใจที่จะให้ได้ทั่วถึงทุกคนนะคะ นุชก็เลยแบบว่า อ่า เอาจำนวน ห้าสิบ ชิ้น ก็ซึ่งเป็นจำนวนเยอะ เยอะอยู่เหมือนกันนะคะ สวัสดีค่ะน้องนุช สวัสดีค่ะพี่อ้อม สวัสดีค่ะพี่อ้อม สบายดีไหมคะ พี่อ้อมอย่าลืมเขียนข้อความมาหานุชทาง เอ่อ เอ่อ โอ๊ย มื้อนี้เป็นอีหยังเว้าบ่ถูกเลยแหม <laughs> วันนี้นุชเป็นอะไร นุชพูดผิดๆถูกๆ เอ่อ นุชจะบอกว่าพี่อ้อมอย่าลืมเขียนข้อความหานุชเด้อค่ะ ในเฟซ ในเพจแฟนเพจ เฟซบุ๊ก นะคะ ตอนนี้นุชนั่งคุยอยู่หน้ายิมเลยทุกคน แล้วก็มีทุกคนเดินไปเดินมาวัยรุ่นทั้งนั้นเลย ก็พากันนั่งมองหน้านุช เดินผ่านไปก็มองฉันแบบ เสื้อกับน้ำหอมขอเปลี่ยนเป็นอาหารแมวได้ไหมจ๊ะ <laughs> ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ค่ะ <laughs> โอ๊ย มีการหัวเราะขำมาตามหลังอีกเนาะ ขออนุโมทนาบุญกับ เอ่อ พี่ซูซูสองห้าหนึ่งศูนย์ด้วยนะ นุชพยายามจำชื่อนะคะ นุชจำชื่อไม่ได้สักที นุชนี่หัวสมองเสื่อมบอกชื่อนุชทีหลังค่ะ ของพี่นิ่มไม่ พี่นิ่มรู้สึก อ่า ของพี่นิ่มไม่ต้องลงชื่อก็ได้ เพราะว่าพี่นิ่มไปเม้น นุชจะให้ทุกคนที่ไปเม้นอยู่ใต้โพสต์นะคะ แล้วนุชจะเลือกของโปรไฟล์ชื่อของทุกคนแม้ แม้ทุกๆคนจะไม่ได้เขียนชื่อนามสกุลลงไป ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร ไม่ต้องเขียนชื่อนามสกุลก็ได้ แต่ว่านุชจะ นุชจะเขียนเป็นชื่อโปรไฟล์ของทุกคนนี่แหละค่ะ นั่งจะไปจับฉลากนะคะ นุชจะเขียนจากชื่อโปรไฟล์ของทุกคนนั่นแหละที่ไปเม่นใต้โพสต์ที่นุชว่านุชจะแจก อ่า ของที่ระลึก ห้าสิบ ชิ้นนะคะ ทุกคนจ๋า แต่ว่านุชขอนะคะ ขอ ขอให้สิทธิ์เฉพาะคนที่อยู่ที่ประเทศไทยเท่านั้นนะคะ คนที่อยู่ต่างประเทศนุชไม่สามารถส่งของให้ได้เนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ นุชขอ ขอให้สิทธิ์เฉพาะคนที่อยู่เมืองไทยนะคะ ประเทศไทยนะคะ สวัสดีค่ะคุณโจ้ คุณโจ้มาลุ้นได้ คุณโจ้ ลุ้นได้ด้วยคุณโจ้ แต่ไม่มีหมูป่านะ ไม่ใช่หมูป่านะคะ ของที่ระลึกไม่ใช่หมูป่านะคะ คุณโจ้ ไม่ต้องหวังว่าจะได้หมูป่าเด้อคุณโจ้ อ๋อค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะพี่นิ่ม ถ้าใครไม่ได้ลงชื่อนามสกุลไว้นุชก็จะเขียนเป็นชื่อโปรไฟล์ของคนที่ไปเม่นใต้โพสต์นั่นแหละค่ะทุกคนนะ เพราะว่าบางคนไม่ค่อยได้อ่านโพสต์สาธารณะ โอ้ยเสียงรถ บางคนเอ่อไม่ได้ติดตามนุชนะคะ ไม่ได้ติดตามทางโพสต์สาธารณะก็จะพลาดไปนะคะ นุชก็เลยมาไลฟ์สดให้ฟังนะคะ แต่ว่านุชจะไลฟ์สดแค่ไลฟ์นี่นะคะ แล้วโพสต์นั่นน่ะ โพสต์นั่นนะคะ นุชจะยังยังอยู่นะคะ จะยังเอาไว้ถึงวันไหนเดี๋ยวนุชมาบอกอีกทีนึงนะคะ ทุกคนจ๋า เบื่อกันหรือยังคะ <laughs> พี่เขียนไว้แล้วจ้าน้องนุชจ้าพี่อ้อม พี่อ้อมอย่าลืมเขียนเอ่ออย่าลืมไป add พี่อ้อมไป add เอ่อโอ้ยเนาะเป็นอย่างมือนี่คือเว้าผิดเว้าถูก พูดเพลือดแท้ เดี๋ยวนุชพูดนุชนุชขอพูดภาษาโคราชอย่างเดียวเลยเด้อค่ะ มันไปมันจะไปไวดี พี่อ้อมขอเอ่อพี่อ้อมอย่าลืมไป add เฟเฟซเพจเฟซบุ๊กอ่าอิสานสวีเดนด้วยนะคะ แล้วก็เขียนข้อความหานุชด้วยนะคะ นุชจะได้รู้ว่าจะว่ามาจากพี่อ้อมนะคะ จะได้เวลาติดต่อกันจะได้ติดต่อง่ายๆนะคะ ถ้าใครอยากติดต่อนุชนะคะ อย่าลืมไปแอะนุชขออภัยเดินนุชพูดภาษาสวีเดนเยอะมากเลยที่ทำงานน่ะแล้วแล้วทีนี้พอเวลานุชมาเริ่มพูดภาษาไทยลิ้นจะพันกันนะคะทุกคน ถ้าใครอยากเขียนคุยกับนุชนะคะ ติดต่อนุชหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อย่าลืมไปกดติดตามเพจอิสานสวีเดนแฟนเพจนะคะ มันจะได้เขียนข้อความหากันได้ง่าย แล้วเอ่อถ้านุชจะส่งของถ้าใครเป็นผู้โชคดีนะคะ นุชก็จะให้ผู้โชคดีนะคะ ส่งเอ่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรมาทางข้อความของเพจอิสานสวีเดนแฟนเพจนะคะ เพื่อที่ว่าที่อยู่ของทุกคนมันจะได้ไม่เป็นที่เปิดเผยในที่สาธารณะใน YouTube เนาะครั้งที่แล้วที่นุชส่งของให้หลาย ๆ คนคือว่าเพจเอ่อเฟซบุ๊กของนุชมีปัญหานะคะ นุชก็เลยต้องมาขออยู่หน้าเพจเฟซบุ๊กซะเนี่ยมันค่อนข้างยุ่งยากมากเลยทุกคนมันแบบมันพลาดกันไปหมดมันใช้เวลานานมากนะคะ ตอนนี้เพจอิสานสวีเดนเฟซบุ๊กนะคะใช้ได้แล้วนะคะ ติดต่อนุชทางอ่าช่องทางข้อความนะคะอิสานสวีเดนเฟซบุ๊กได้เลยนะคะ ไปทักแล้วค่ะในคลิป ต้องไปลงไปลงไปลงให้ถูกนะคะเอ่อไปลงให้ถูกนะคะ นุชโพสต์ไว้ใน นุชโพสต์ไว้ในชุมชนนะคะ ในชุมชน ที่นุชบอกว่านุชจะแจกห้าสิบชิ้นที่ระลึกนะคะ ที่นุชยืนกระดอกคาโมไมล์เยอะๆนั่นแหละค่ะ ทุกคนนะไปดูนะ แล้วก็ไปเขียนว่าอยากได้ แค่นั้นก็ได้นะคะ อยากได้หนูอยากได้พี่อยากได้ป้าอยากได้ยายอยากได้อะไรอย่างงี้ก็ได้นุชจะนุชก็จะเขียนชื่อโปรไฟล์แค่นั้นนะคะ จบนะคะอ่าอะไรนี่ไม่ทันอีกแล้วอ๋อลูกสาวหล่าคนไกลบ้าน ลูกสาวหล่าคนไกลบ้านอยู่ต่างประเทศเปล่าล่ะ ถ้าลูกสาวหล่าอยู่เอ่อคนไกลบ้านอยู่ต่างประเทศ อันนี้สงวนสิทธิ์เฉพาะคนที่อยู่เมืองไทยนะคะ เพราะว่านุชไม่สามารถส่งของที่ระลึกให้ได้ ให้คนต่างประเทศได้นะคะ นุชจะส่งให้ได้เฉพาะคนที่เมืองไทยนะคะ ขออภัยคนอยู่ต่างประเทศด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะ พี่อ้อมนะคะ แอดมุน แอดมุน <laughs> วันนี้นุชขออภัยในความพูดผิดของนุชเด้อแอดมินของนุชนะคะ นุชจับเหมาให้เป็นแอดมินของนุชเองนี่แหละ กำลังทักทายทุกคนอยู่นะคะ พี่อ้อมอัจฉริยาพรเศรษฐกุลนะคะ ทุกคน คุณฟักทองจะรอลุ้นครับคุณนุชค่ะค่ะคุณฟักทองไปเขียนเอ่อไปเขียนไว้นะคะ ว่าผมอยากได้ครับอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ติดตามนานแล้วเด้อค่ะ <chuckles> สายฝนจ้าน้องฝนพี่จำน้องฝนได้อยู่ สวัสดีค่ะ คุณรับประภาเจียนเจียนระวันสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะแม่ต้อแม่ต๋อย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องนุชสวัสดีค่ะ คุณพี่ทรงวัฒนานะคะ นุชอ่านชื่อใครไม่ถูกนุชขออภัยด้วยเด้อค่ะ ทุกคน ตอนนี้นะคะนุชน่ะยังไม่รวยนะคะ ทุกคนถ้านุชรวยแล้วนะคะ ในอนาคตถ้านุชมีแบบโอ้โหระดับแสนระดับแสน subscribe ระดับล้าน subscribe นี่ สงสัยนะคะ นุชจะพาแบบนุชคงจะแบบนุชเป็นคนอย่างเงี้ยนุชเป็นคนนิสัยอย่างงี้นะคะนุชเป็นคนที่ชอบให้นุชเป็นคนที่ชอบแจกมันติดนิสัยนุชมาตั้งแต่ ไหนแต่ไรแล้วค่ะ ถ้าใครที่รู้จักนุชนะคะ เพื่อนนุชหรือว่าครอบครัวนุชเขาจะรู้ว่านุชน่ะเป็นคนชอบให้ นุชเคยเอาของไปแจกที่โรงเรียนที่พี่สมจิตทำงานอยู่ด้วยนะคะ แล้วก็ตอนนั้นแต่ตอนนั้นนุชไม่รู้จักพี่สมจิตหรอก นุชเคยเอาเสื้อผ้าจากจากสวีเดนนี่แหละไปให้เด็กน้อยที่โรงเรียนที่พี่สมจิตทำงานอยู่แต่ตอนนั้นนะนุชยังไม่ได้ทำ YouTube นะคะ แล้วก็เอาเงินทุนการศึกษาไปให้โรงเรียนนะคะให้เด็กน้อยที่โรงเรียนที่ที่นุชเคยเรียนเมื่อสมัยนุชเป็นเด็กน้อย เพราะว่านุชทำเพราะว่านุชเคยเป็นเด็กที่ขาดโอกาสมาก่อนนุชเคยจนมาก่อนนุชคนลำบากมาก่อนแล้วทีเนี้ยเวลาถ้านุชทำอะไรแล้วนุชนุชก็จะทำนะคะนุชไม่ได้แบบว่าหวังผลตอบแทนหรือหรืออะไรทั้งนั้นทุกคน แต่ว่าถ้าอนาคตนะคะ ถ้านุชมี ถ้าอนาคตน่ะถ้านุชถ้านุชรวยหรือว่านุชมีโอกาสที่จะทำให้มากกว่านี้นุชก็อยากจะทำนะคะ อยากจะทำอะไรที่มันแบบดีกว่านี้ เยอะกว่านี้ อะไรที่มัน นั่นแหละนุชนุชก็วางแผนไว้นะคะ ในอนาคตเนาะ เดี๋ยวอ่านคอมเมนต์ก่อนนะคะ คนอยู่เกาหลีก็อยากได้น้ำเขาเนาะ <laughs> โอ้ย ขออภัยนะคะ คนอยู่เกาหลี นุชไม่สามารถส่งให้ต่างประเทศได้ค่ะส่งแพงอีหลีค่ะ นุชจะไปส่งตอนที่นุชกลับเมืองไทยนะคะ หลังจากงานแต่งงานนุชนุชจะส่งให้นะคะ Need to try wine about Sweden โอ้ยโจ มาหรือยังเนาะเจอรี่โทรหานุชสองรอบแล้วนุชมัวแต่ไลฟ์สด โจต้องบินมาประเทศสวีเดน แล้วก็มาซื้อเบียร์ที่สวีเดนกินเองเลยนะคะ ฝนเขียนว่าอยากได้อยากได้ค่ะในชุมชนในรูปดอกไม้ค่ะ โอเคเลยน้องฝนเขียนแค่นั้นก็พอนะ เดี๋ยวพี่นุชจะเขียนชื่อที่เป็นโปรไฟล์ของทุกคนนะคะ คนที่คนที่อยากได้นะ สวัสดีค่ะพี่นก พี่นกก็เป็นอีกคนหนึ่งนะคะ ที่เป็นแอดมินของนุชที่นุชที่นุชจะเป็นแอดมิน โดยที่พี่นุชไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะป้าลีน่าสวัสดีค่ะแม่ต้อยนะคะ เขียนไปแล้วจะรอรุ้นจ้าโอเคค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่สการดา นันทโส สวัสดีทุกๆคนด้วยเด้อค่ะ อ๋อ ครูพี่รัฐค่ะ นุชจะพยายามจำไว้นะคะ คุณครู คุณครูพี่รัฐนะคะ พี่ครูรัฐจ้าน้อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะคะ ทุกคนจ๋า สวัสดีที่เข้ามารับชมไลฟ์สดนะคะ นุชก็ไม่ได้มีอะไรมากเนาะ นุชจะมาอยากมาบอกข่าวอันนี้แค่นี้แหละนะคะ แต่ว่าสำหรับ อ่า สำหรับรางวัลที่นุชว่านุชจะให้เป็นน้ำหอมนะคะ แล้วก็เป็นเสื้อยืดนะคะ นุชสั่งทำนะคะ เป็นเสื้อยืดคือผ้าอย่างดีนะคะ นุชกำกับทางร้านไปแล้วว่า เอาผ้าคอตตอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซักแล้วห้ามหดนะคะ ห้ามหด ห้ามนี่นะคะ นุชอยากได้ของดีๆ เพราะว่านุชกลัวคนดูได้ปรับไปแล้วไปซักแล้วมันจะหดหรือมันจะยืด นุชขอผ้าอย่างดี นุชเน้นไปที่ทางร้านนะคะ แต่ตอนนี้ยังไม่เปิดตัวนะคะ ทุกคน นุชจะให้ทุกคนได้เห็นของตอนที่นุชวันที่นุชจะแจกเลยนะคะ ตอนที่นุชกลับไทยนะคะ ก็อันนั้นมันเป็นของ subscribe สองหมื่น สองหมื่น sub อีกต่างหากนะคะ นุชที่นุชอยากจะให้ตอนที่ครบ สองหมื่น sub เนาะ โอเคค่ะทุกคน นุชขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดี <chuckles> ป้าลีน่าบอกว่าสวัสดีแอดมินทุกๆคนค่ะ ขอเอาใจช่วยทุกคนให้ได้รางวัลนะคะ อนาคตเดี๋ยวต้องลุ้นว่านุชจะได้แสน sub ล้าน sub ไหมนุชจะพา เอฟ ซี ไปเที่ยวมาลดีฟ <laughs> โอเคค่ะทุกคนนุชขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่เข้ามารับชมนะวันนี้นุชก็มีเรื่องนี่แหละค่ะที่จะมาคุยกับทุกคนนะคะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ ติดตามชมวิดีโอนะคะ ไปเก็บเห็ดนะคะสำหรับคอเห็ดก็อย่าลืมแชร์วิดีโอให้นุชด้วยนะคะ จะได้แสน sub ไวๆนุชจะได้แบบว่ามีรางวัลใหญ่ๆมาแจกทุกคนนะอ่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ โอเคค่ะทุกคนเจอรี่โทรหานุชหลายรอบแล้วเดี๋ยวนุชจะต้องโทรกลับหาเจอรี่แล้วนะคะนุชขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ เดี๋ยวจะมีคลิปสนุกๆมาให้ทุกคนชมเรื่อยๆแล้วก็โดยเฉพาะคลิปที่นุชจะกลับไทยนะคะ ก็จะได้เจอแม่แดงอีกครั้งนะคะ ก็ฝากทุกคนนะคะ ติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการกดไลค์การคอมเมนต์เขียนมาคุยกัน แล้วก็ทุกการติดตามแล้วก็ทุกการแชร์ให้นุชแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้นุชทุกๆคนเลยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ มากๆนะคะ แล้วเราพบกันใหม่นะคะไลฟ์ไลฟ์สดอันต่อไปนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะบ๊ายบายนอนหลับฝันดีเด้อค่ะ ประเทศไทย ไปแล้วนะคะ